ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องกบพาลุยกับเซียนกบครับวันนี้จะพามาดูเขาดักโต่งครับ ฝนตกแรง น้ำหลากครับผม ว่าเขาจะได้มากหรือได้น้อยครับ ไปชมกันเลยครับผม
เฮ้ยดูมันใหญ่แล้วกูอยากดู
นี่ครับมาดูครับ
ตอนแรกไหม
นี่
มันใหญ่หน่อยก็ลงมานี่หมดเนาะ
ย่างปลาดุกไข่ครับนี่ย่างปลาดุกไข่ ไข่เต็มท้องเลยครับ ทีมงานของ เซียนปั่นครับผม เซียนปั่นครับ
มะขามมะขาม
เอากินมะขามด้วยไหนครับป๋าเขาดูชมป๋าหน่อยครับ
นู่น
ปลาอยู่ใน
อันไหน
ถ่ายดูกันหน้ามึง
น้ำ
ในอยู่ในน้ำเนาะ
ในน้ำจ้ะ
ครับผม
ยกกระชังดู
อันนี้ปลาหน่อยนี่
เดี๋ยวดูในกระชังก่อนครับ
ดีแต่ปลาสลิด
ยูทูบเบอร์ดิ
นี่ ผมมาเกือบ บ่าย 3แล้วครับตอนนี้ ก็ได้กัน
ขึ้นมาแล้วโชว์
ปุ๊บ
โอ้โทรศัพท์ตรงไหน
โอ้ ต้องเดี๋ยวขออนุญาตจกขึ้นมานะครับเนาะ
เอากล้องแง่ไว้ข้างในนี่
อยากเก่งจ้องแย่เข้าไปในกระชังบวก
โอ้ มีแต่ปลาสลิดตัวใหญ่ครับนี่ โอ
2 ตัวโล้ 3 ตัวโล
อยู่ประมาณนัก3 ตัวโล4 ตัวโลนี่แหละครับปลาสลิดโอ้ ครับผม เดี๋ยวไปดูปลาหน่อยกันต่อครับ ดูปลาขาวเนาะเดี๋ยวตามไปดูปลาขาวต่อ
เอออันมาขาดไปหมดเลยเนี่ย
ไปดูปลาขาวครับผม ปลาขาวใส่ตู้แช่ไว้ครับ
ปูงไอ้พักปูงมันลง
โอ้ยเดินยากถึงจะเดินยากครับนี่ ดูปลาขาวกันครับ มือ ครึ่งกระติกแล้วครับนี่
น้ำแข็งนะ
โอ้ ช่างครับช่างอยู่ในกระติกครับใครไม่เคยเห็นมาดูนะครับนี่ครับนี่ช่างอยู่ในกระติกครับผม
ไปไหนต่ออีก
ช่างเขากระติกได้ครับ
เพราะคำ
โอเคครับผม
เห็นถึงอ่านมา
เดี๋ยวไปดูวิธีการดักครับผม
ยกพอยกได้แล้วเอ้า
ยกให้ดูเขาจะยกให้ดูแล้วครับโอเคครับผม เดี๋ยวไปดูการยกเลยครับ
10 นาที เกี่ยวเลยนะ
มันสะบัดตาเต็มเลยเธอมันต้องเอาออก
เฮ้ยปลาอะไรวะ
โอเคครับตอนนี้ เขากำลังจะยกครับผม
มันต้องเอาออก
เพิ่งยกไปเมื่อ5 นาทีที่แล้ว
โอ้5 นาทีที่เรายกแล้วครับนี่อีก5 นาทียกครับผม ดูว่าจะได้มีปลาอะไรบ้างครับ
ปลาหลี
เพิ่ง5 นาที
ไม่ลง
โอ้ยไม่ลงหลายเท่าไรเว้ย
ยกบุจี้เนี่ย
โอ้ยกเพิ่งยกเมื่อกี้นี่เว้ยมันไวโพด
ยังไม่ต้องแกะดอก
ไหนดูขยายดูตัวปลาหน่อยครับ
นี่ ปลาขาวยังไม่หลายเท่าไร
นี่
นี่เดี๋ยวปลาขาว
มีปลาขาว
ปลาขาวปลาขาวแล้วก็ปลาขาว
โอเคครับผม
เอาไว้ก่อน
รอบนี้5 นาทีครับเขายกให้ดูกันเลย ยังไม่ค่อยลงเท่าไรครับ
ฟังกันด้วย
ดูฟังนี่หน่อยครับ
ลงหลายไหม
เขา
ตอนนี้ก็ไม่หลายเท่าไหร่
ฝั่งนี้ก็ พอได้กินอยู่ครับนี่พอได้ย่างพอได้ทอดอยู่ครับ
มกนึงอยู่
มกพอได้มกอยู่ครับ
ไม่ได้เกี่ยมเรา
โอ้ได้มกอยู่
เพชรไปหน่อยเด้อ
ครับ
ก็ได้กินไหม
เซียนโน่กำลังย่างปลาดุกครับนี่ย่างปลาดุกจิ้มกระเจียวเมื่อกี้นี่อันนี้แม่ไฟ
ลบไฟก่อน ลบไฟก่อน
ทำไม
หลายครับเมื่อกี้ไฟใหม่ปลาดุกครับว่า
แต่เสียบอยู่ดอกแต่ว่า
ดูลิงใหญ่อีนี่ลิงหน่อย
เมื่อกี้ยกได้หน่อยนึงครับนี่ยกไม้ครับ เนี่ยว่ามีปลาดุกครับ มีปลาดุกติดครับ
วิ่งได้ยุ่ง มันลื่นเลยจะทานใหญ่
แม่ปลุก
ปลาดุกเป็นปลาดุกออกจากบ่อเขาเนาะปลาดุกเขาเรียกปลาดุกรัสเซียนะ ปลาดุกรัสเซียออกจากบ่อเขาครับนี่
สูไหว ลูกสู
ทำแกเละ
โล50
ได้เขาเมื่อวานได้หลายนี่ครับ ได้หลายไหมเมื่อวานเนี่ย
วานหลายกว่านี้เด้อ
เมื่อวานได้หลายกว่านี้
เด็กกุ้งเด้เรื่องใหญ่
เด็ก โอ้ ครับผม
มกอีเวลาปลาดุกโซ
อันไหนมันเป็นกระแยก
ปิ้งปลาดีกว่า
ขัดปลาเป็นครับขัดปลาเป็นใส่กระชังครับขังไว้ ปลาดุกหนึ่งตัว ปลาสลิดตัวดูแม่เดี๋ยวโชว์ปลาสลิดก่อนโชว์จับตั้งจับตั้งอะไรเงี้ยก็ได้โอเคโอ้โหฝ่ามือเลยครับปลาสลิด แหมอย่างใหญ่ นี่เป็นปลาขาวครับปลาขาวปลาขาวเมา โอเค
ตามตับ
ครับมาเจอ พันนุกครับในช่องพันนุกคนโคราชสายล่าครับ
ครับ
นี่มานั่งตกปลาเนาะไม่มีงานครับเขาไรข้าวโพดไม่ได้เนาะพันเนาะ
ครับ
ต้องมานั่งตกปลาหากับเขาค่ำครับเดี๋ยวไปดูผลงานของพันนุกกันครับ นี่ครับ พันมุกได้ขึ้นมาอีกตัวแล้วครับเป็นปลาขาวเนาะ
ตะเพียน
โอ้ตะเพียนเนี่ยโอ้ยอายกล้องครับเกือบครับผม โอเคครับ
เออ
ครับโอ
ผ่านหม้อ
พันโมครับนี่ดูไหนไหนเอาปลาไปไกลๆเลยโอ้ได้
สุดยอดแล้วเนี่ยการ
นี่โหสุดยอดครับดูคัน ครับผมนี่ดูคันเขาดูคันเขานี่ โอ้คันบ้านๆเลยครับนี่ เดี๋ยวดูคันของพันนุก็โอ้ยสู้เขาได้ไหมพัน โอ้
ไปยกขึ้นเฉย
โอเคครับมาดู ผลงานกันเลยครับนี่มาเจออีกเจ้าหนึ่งครับ เอาแกะเทเลยครับ จะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยแป๊บเดียวครับได้ ถังเนี่ยครับ
แป๊บเดียวถังสี
ถังสีแป๊บเดียวถังสีครับ แต่
น้ำมันลดแล้ว
วันนี้น้ำมันลดครับผมมาไม่ทันเมื่อวานนี่ เมื่อวานได้หลายกว่านี้เยอะครับ อ๋อ
เมื่อวานเต็มเลยเลย
เมื่อวานเต็มถังเต็มถังรอบละถังครับ มีปลากระดีมีหอยมีปลาหมอน้อยครับ มีกุ้งน้อยปลาสลิด แต่ก็พอได้กินครับ นี่มีสลิดใหญ่
น้ำมันลดแล้วเมื่อวาน
โอเคครับพอได้กินครับฝนตกแรงแท้โอเค ครับช่วงเวลานี้ก็ประมาณ 4:30แล้วครับฝนตก ถึงนักครับผม คงถ่ายต่อให้ไม่ได้ครับ ผมกับ ทีมงานของเซียนนุกครับผมต้องขอปิดคลิป ถ้าชอบปิดคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ของผลงานของ เซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ